เอาดูคันนี้ครับพี่นินครับ ตั๋วใบสามออกไหม ออกตัวเป็นไงพี่นินฮะ
ก็ดีนะครับแต่ไม่ดีมากครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูวิ่งสายตลอดเลยครับ แปดจุดเก้าห้า ครับพี่ชนินครับ ตั๋ว
โอ้
ตั๋วใบแรกเลยครับอันเนี้ย
อันเนี้ยตั๋วใบแรกแน่นอนครับอันนี้อันนี้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไปบุรีรัมย์แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ตั๋วใบแรกครับไปแล้วครับอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ
ครับเก้าศูนย์สี่มีหนาวแล้วครับ
เก้าศูนย์สอง จากเมื่อกี้บอกเบาๆตอนนี้เริ่มเหนื่อยครับ
ใช่ครับ
เก้าศูนย์สี่ หนักเลยครับ
ครับผม
รันสอง คิวสอง เผลอๆต้องออกแน่ๆแต่เมื่อกี้นี่ไม่ต้องออกแล้ว
<laughs>
คิวสอง ครับเก็บรถได้เลยนะครับ
ครับ
เชื่อขนมกินได้เลยครับ
มาคันนี้ก็รู้สึกจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างรถนะครับ
คันนี้สีส้ม
<coughs> ส้มจี๊ดหรือเปล่าครับ
ใช่ไหม คันนี้สวยครับ อสามเสือใช่ไหม
อ๋ออันนี้ถ้าทำที่